สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบมินนะคะ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์พี่เรื่องเหตุการณ์เกี่ยวกับพายุซีต้า
ค่ะได้ค่ะ
มาจากวารสารพนมวิทยาค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ พี่ชื่อสายพินพันหมัดค่ะ
พี่อายุเท่าไหร่คะ
พี่อายุสี่สิบเก้าค่ะ
อ่าเอ่อช่วงก่อนเกิดพายุซีต้าค่ะ เออมีการแจ้งเตือนอะไรบ้างแล้วพี่เตรียมตัวยังไงคะ
ก็มีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุวิทยาว่าจะมีพายุเข้าค่ะเออประมาณนั้น
อืมแล้วพี่เตรียมตัวแบบ
พี่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะรุนแรงมากก็เลยยังไปทำงานตามปกติเลยเออ
อ่า แล้วตอนที่เกิดพายุอะค่ะ พี่ได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะ
ก็เพราะพี่ทำงานอยู่ในเมืองไงทีนี้พี่ก็ไปทำงานไม่ได้ละหนึ่งขาดรายได้ประมาณนั้นในสวนก็ได้รับความเดือดร้อนบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ
อืม แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แบบพี่จำแบบจดจำเลยคือเหตุการณ์อะไร
ก็ น้ำท่วมเยอะมากเยอะขนาดที่ว่าโรงพยาบาลอ่ะคือต้องใช้เรือในการขนส่งผู้ป่วยอะไรประมาณนี้ค่ะได้รับความเดือดร้อนค่อนข้างเยอะเลย
อืม แล้วหลังจากที่พายุผ่านไปการเป็นอยู่ของพี่เปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
ก็ อ่าในด้านการทำงานมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่า อ่าส่วนบ้านของพี่อ่ะมันอยู่นอกตัวเมืองมันก็เลยได้รับผลกระทบไม่
ถ้ายิ้มกูทำงาน
อื
เยอะ ใช่ค่ะจะเป็นเรื่องงานมากกว่าที่ได้รับผลกระทบ
ม แล้วพี่ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานหรือว่าชุมชนที่รับผิดชอบบ้างไหมคะ
ก็ มีเจ้าหน้าที่มาสำรวจความเสียหายของพืชผลทางการเกษตรนะคะเขาก็ให้ตามสมควรนั่นแหละ
อืม แล้วสิ่งใดที่พี่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดคะ
ก็มานานแล้วเนาะมาตอนนี้พี่ก็ไม่อยากได้เลย
แล้วพี่คิดว่าพี่มีข้อเสนอแนะหรือว่าจากหรือว่าบทเรียนจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเพื่อที่จะแบบเกี่ยวกับพาในอนาพายุในอนาคตบ้างไหมคะ
อืมจริงๆมันก็พูดยากอะค่ะเพราะว่าเราก็มีอาชีพเกษตรกรใช่ไหมทีนี้พอมันเกิดอะไรขึ้นมามันเรากำหนดไม่ได้ไงว่ามันจะเกิดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าเอาตามที่เกิดขึ้นมากกว่าค่ะ
อื ม การหนองใหญ่ที่พระที่รัชกาลที่เก้ามีพระราชดำริพี่คิดว่าช่วยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้บ้างไหมคะ
ก็โครงการของในหลวงรเก้าอะค่ะโครงการเนี้ยมันเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดพายุซีต้าเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยมันมีมาแล้วสองพายุใหญ่ๆ
อืม
ซึ่งชาวชุมพรได้รับผลกระทบหนักมาก หลังจากนั้นในหลวงทรงมีพระราชดำริว่าให้ขุดคลองหัววังก็คือนี่แหละโครงการแก้มลิงของแกนี่แหละทำให้ อ่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยลงน้ำไหลไปสู่ทะเลเร็วขึ้นทำให้ปริมาณน้ำที่มันท่วมในตัวเมืองค่ะมันลดลงเร็วมาก
อืม
อืมก็ช่วยได้เยอะเออชาวบ้านเดือดร้อนน้อยลง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ